สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันอีกแล้ว วันนี้มาแพ็คคู่ค่ะ มีคนอยากดังด้วย
สวัสดีครับ
มีคนอยากเข้ากล้องตามมาเข้ากล้องด้วย ก็เลยอ่ะนะ เป็นเกียรติ แนะนำตัวกับเพื่อนๆหน่อยซิ บางคนอาจจะยังไม่รู้จัก
สวัสดีครับ ต้องนะครับ ถ้าอยู่ใน TikTok ก็ใช้ชื่อ ต้องวิศวะพาผอมนะครับ อา ครับ
อย่าเข้าใจผิดว่าไฟเขียวไฟแดงนะคะ
อา
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ได้นัดหมายกันด้วยนะคะ วันนี้ก็แวะมาบอกข้อดีของธุรกิจ Amway เหมือนเดิมค่ะ
อืม
เท่าแต่พิเศษไม่เหมือนเดิมวันนี้ก็คือมีแขกรับเชิญเนาะ โอเค วันนี้ก็จะมารีวิวข้อดีของธุรกิจใน Amway เนาะ ในแง่ของ หลายคนบอกว่าก็อยากทำนะธุรกิจ Amway ก็รู้ว่ามันดีนั่นแหละ แต่ว่าไม่เก่งอะทำยังไงดี กลัวว่าถ้าเราไม่เก่งเนี่ยเราก็กลัวจะทำธุรกิจ
อืม
Amway ไม่ประสบความสำเร็จ ก็เดี๋ยวจะบอกให้เพื่อนๆฟังว่า เฮ้ย เราไม่จำเป็นต้องเก่งก็ได้ธุรกิจ
ใช่
Amway มันไม่เหมือนงานข้างนอกเนาะเป็นไงคะ
ถูกต้องครับ
เป็นไง
ธุรกิจ Amway นะครับ ข้อดีของธุรกิจนี้คือเราไม่ต้องเก่งก็ได้นะครับ
ใช่
แต่ว่าธุรกิจเนี้ยครับ ถ้าเราเจอ upline ที่ดีเนาะ เจอทีมงานที่ดีนะครับ เราก็จะมีการ train กันนะครับ มีการสอนกัน มีการร่วมกันสร้างธุรกิจนะครับ เพราะธุรกิจ Amway นี่มันไม่มีการเปิดที่มหาลัยไหนจริงเปล่า ฉะนั้นไม่มีใครเกิดมาแล้วทำ Amway เป็นเลยนะ แต่ข้อดีของธุรกิจนี้ก็คือมันเป็นโอกาสทุกคน แล้วก็ทุกคนไม่ต้องเก่ง ก็สามารถจัดเวลาแล้วก็มาฝึกได้
ใช่
อา
มันไม่เหมือนงานประจำนะคะแล้วก็ไม่เหมือนธุรกิจข้างนอกที่มันต้องใช้ความสามารถของเราล้วนๆเลย
อืม ถูกต้อง
ในการที่เราจะไต่เต้าขึ้นในตำแหน่งที่สูงขึ้น หรือจะทำให้ธุรกิจเราเติบโตด้วยการแข่งขันของตลาดข้างนอก
อืม
เราก็เลยจะต้องมีความเก่งเป็นทุนเดิมก่อน
ใช่
แต่ในธุรกิจ
อืม
Amway ไม่ต้องเนาะ
ไม่ต้องครับ
เราทำแค่ลอกให้เก่ง
อา
ใช่ <laughs> ป่ะ
ใช่
ลอกให้เก่ง ก็สมัยเรียนทุกคนก็ถนัดที่จะลอกการบ้านเพื่อนกันอยู่แล้วใช่ไหม
อืม
เพราะฉะนั้นน่ะไหนๆมันเป็นความสามารถเราตั้งแต่เด็กๆอ่ะ เราก็เอาความสามารถลอกเก่งเนี่ยค่ะมาใช้ในธุรกิจ Amway
อืม
เราก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้เนาะ
อืม
แล้วเดี๋ยวถ้าใครอยากรู้ว่าเฮ้ย upline มันคืออะไรเนาะ แล้ว upline จะช่วยอะไรเราบ้างในธุรกิจก็ฝากติดตามคลิปหน้านะคะ คลิปต่อๆไปนะคะ เราก็จะมารีวิวนะคะ ถึงข้อดีในธุรกิจให้ทุกๆคนได้ฟังอีกนะคะ แล้วก็รอลุ้นกันนะคะ ว่าเราจะมีแขกรับเชิญอีกหรือเปล่า <laughs> วันนี้ต้องไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ